ครับอยู่กับลุงจิมมี่คนเดิมนะครับ เกิดเรื่องแล้ว เอฟ ซี รถทัวร์เมื่อสักครู่นะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับรถ รถลงนะครับรถลงทัวร์ลงนะครับ รถทัวร์ลง ลุงพลกำลังออกไปดูนะครับ
เออมันได้ทางซอยทางเขาอันนี้
ฉุกเฉินเนี่ยปะ
อุบัติเหตุข้างหน้าไปเลยไปเลย เขาให้ชะลอไปเลย อันตรายทางคดเคี้ยวและลาดชันป้ายบางใหญ่นึง มาถึงตรงนี้เลยลุงพลจะแนะนำตลอดเลยบอกให้ลงเกียร์เกียร์ต่ำนะ เออแล้วอย่าไปเหยียบคลัตช์นะ
โอ้
จอดใส่ปะไม่ยอมจอด
ไหนเรารถอยู่ไหนอ่ะ อู้ลงรางเลย
อ๋อเราอยู่เติม
โอ้ตีตัวเรา
กรุก
เขาจะเข้าใส่ดีปะ
เขาทางไหน นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เข้าไปได้ปะ
โอ้เราแหกลงไปได้ยังไงข้างล่าง
โอ้แบบ แบบ
เขาไปเข้าก่อน
เอาพี่
ยูเตอร์ผมนะ
เออเข้าซ้ายเลย เข้าซ้ายเลยนุขวาไม่มีที่จอด
ไปพุ่นพุ่น
ตรงนี้เขา รถมาต่อยก็มาต่อยสุขาทางไหนปุ๊บ
โอ้ยโอ้ยบอเป็นอย่างหรอกคนบอเป็นอย่างหรอกแบบนี้ คนไปไหนหมดแล้ว โอ้รถเมื่อเช้านี่นะครับ อ๋อคนป่วยคนบาดเจ็บเอาไปแล้วใช่ไหม บาดเจ็บเยอะไหม
ถามถามพี่เขาเนี่ยหน่วยหน่วย
พี่บาดบาดเจ็บเยอะไหม
ไม่ครับ
ผมไม่มีบาดเจ็บเนาะ โอ้ไม่มีบาดเจ็บโอ้ดีใจจังเลย เพราะว่ามันมีต้นไม้ ไม่ ไม่บาดเจ็บไม่บาดเจ็บ ถามแล้ว ลงไปได้ยังไง
ปลอดภัยด้วยนะคะ รถ เอฟ ซี ที่มาเมื่อเช้าไงมาต่อยที่มาหน้าบ้านลุงอ่ะ อืมที่ลงไปจากองค์อยู่ ไม่มีไม่มีคนเป็นอะไรค่ะปลอดภัยนะคะ
คนขับรถ ที่อาการ
เนี่ยนะคะเป็นรอย
หนักกว่าเพื่อน
โอ้คนขับรถนะบอก
หนักกว่าเพื่อน
โอ้พวกเขาคนแก่มาก็จบ ใช่แล้วค่ะคันที่จอดนะคะน่าจะไม่ชินทาง น้ำดื่มอยู่ทางนี้นะคะ
สองคนนั่นแหละ
เอ็นเข้าข้างในเลยเมื่อกี้โดดเข้าห้องนอนที่คนขับอยู่ถ้าไม่เข้าห้องนอนก็เรียบร้อยเลย
ไม่ไม่ไปเช็คร่างกายนะพี่
ครับผม
ไปเช็คร่างกายที่เต่างอยก่อนไหม
ไม่เป็นไรพี่ อันนี้มันเกล็ดนิดเดียวเกล็ดธรรมดาไม่เป็นไรยังรู้สึก
มันมันเป็นยังไงครับ มายังไงผมว่าเบรกแตกหรือว่ายังไงนี่
ผมก็บอกไม่ถูกไปเมื่อกี้
<laughs> เหรอหรือว่า
ครับ
มาเร็ว
จะไม่ชินทาง
เนาะไม่ชินทาง
ใช่ครับรถทัวร์ที่บ้านลุงนะครับ
นี่ครับก็เหลือสองท่านนะที่อาการ
ทางมันเป็นทางโค้งหักศอกอะ หลายครั้งแล้วหลายคันแล้วลง
คือโปรแกรมเราจะกลับวันที่เท่าไหร่ วันที่สิบห้า
เริ่มหันหลังกลับมาก็เริ่มกลับ
ครับผม
ใต้เนาะ
ครับผม
แต่ไม่มีใคร
ของก็อยู่ของก็กระเป๋าตังค์
ถือว่าโชคดีไม่มีผู้ใดได้เสียชีวิตครับ
ไม่ไม่ไม่เสียชีวิต
ไม่มีบาดเจ็บ
โชคดีมากเลยนะทุกท่าน
คือมันสูงมากอะ
มันสูง
เห็นภาพในในในเขาเขาลงเพจมันตกใจหมดเลยแบบ ไม่ได้ยินเสียงเมื่อเช้านี่แต่ว่าไม่ได้ออกมาไงแต่ว่าลงมาออกมา
เว้ยแล้วเมื่อกี้ก็ออกแสนก็มาเนี่ย
ครับ
มามาจากจังหวัดไหนครับผม
ที่ว่าต้นตาลก็มาจากสงขลา
มาจากสงขลา
แอดมินภาพไปดูใน
แล้วมานอนอยู่มุกดาหารสองคืนแล้วคืนเมื่อคืนเช้านี่จะออกมาสองอยแล้วก็จะเข้าไป
เช้า
ร้อยเอ็ดอะไรผมก็ไม่รู้โปรแกรมไม่โปรแกรมเจ้าของรถอ่ะ
ไม่บาดเจ็บเลยครับตอนนี้ โชคดี โชคดีมากเลย
ดูอาการรถมันน่าจะ มีคนบาดเจ็บเยอะนะ
ครับแต่ว่ามันก็เก็บๆอย่างนั้นไปโรงพยาบาลดีกว่าใช่ไหมแต่ว่ามันมีเป็นเจ้าของรถเมื่อกี้ที่นั่ง
เจ้าของรถเรือกี่คนครับ
อ๋อที่เฝ้ารถสองคนนี่
เออผมจะกลับเลยนะ
ครับ
สมบัติยังเยอะนะอยู่ในรถนะ มีอะไรโทรหาผมได้ครับใช่
ในส่วนของต่อไปเนี่ยเราเอาจะเอารถอะไรมาขน
เนี่ยต้องรอรอเจ้าของรถก่อนพี่ที่โรงพยาบาลแต่ว่าไม่งั้นก็ลากลงกรุงเทพเลย
ลากลงเทพ
แต่รถลักษณะนี้มันมีประกันไม่มีปัญหาหรอก
มีมีครับ
มีมีมี
แต่ว่าเจ้ามันน่าจะขายไปเลยมั้งขายคนที่ว่ารับซื้อ ปลาไปตัดซาก ไม่เอา
นี่นะดูลักษณะรถน่าจะมีบาดเจ็บเยอะแต่ไม่เป็นไรเนาะ คน
มีใครเห็นมั่งนี่
คนคนคนในรถจักหลายกว่าครับเนี่ย มาจากคน
ประมาณสี่สิบอะ
สามสามสิบได้อยู่
สามสิบแต่ว่าไม่มีคน
ไม่ไม่มีไม่มีครับไม่มี
บาดเจ็บสาหัสมีไหมครับผม
ก็ไม่มีครับแต่ว่ามัน
ดีมากเลย
ที่ว่าเก็บเก็บก็มืออะไรอย่างนั้นแต่รู้สึกตัวหมดเมื่อกี้ไป
เออดีดีดี
มันลงลงทางไหนลงทางนี้เหรอหรือลงทางไหนนี่เหรอ
ก็ไม่รู้เมื่อกี้เพราะว่าเดี๋ยวผมก็โดดเลยโดดโดดโดด
เห็นไหมตอนตอนลงเห็นไหม
ไปเมื่อกี้เรียบร้อย
ตอนลงเห็นไหมรู้สึกตัวไหม
โดดโดดล่นเลยเหรอ
ไม่ผมโดดเอ็นตัวมาเข้าห้องนอนแล้ว
โอ้
กาไป
ได้ครับ
เอ๊ะมีใครเห็นเหตุการณ์ไหมเนี่ย
ก็ไม่นั่นว่าว่าเกิดแล้วได้กาเฟ่แล้ว
เป็นประสบการณ์ครับผมเออ
ครับผม กับกาเฟ่แล้วเนี่ยนะ
ประสบการณ์ มาจากสงขลา
อ่าได้ได้เดี๋ยวตังค์ไปนะ
ได้ ได้ ไม่ต้อง
ครับ
ไปนำมาผ่อนกันครับ
ครับผม
อันนี้ถ้าถ้าว่าห้ามไม่ฟังก็คอยโทรหาตำรวจครับผม
อะไรนะ
ราคาอ่อนเหรอ
ฮะ
เอาเลยเดี๋ยว
เขาจะกลับแล้วเหรอ จะกลับแล้วใช่ไหม
ให้พ่อไปก็ได้แม่ไม่ไป
ไปไหน
พ่อพ่อจะไปไหม พ่อไม่ไป
ไป ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ไม่ไปเราอยู่นี่แหละ
สมาหากระโมดอยู่นี่บอกเฮา
มาไหน
ลุงให้ไปเหรอ
ไปแล้วแล้วกำลังใจก็เจ้า
แม่อยู่นี่แหละ
ไป
ตรงนี้ที่ไหนตรงนี้ทางเข้าอุทยานภูผายนนะครับ
จุดนี้
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับตอนนี้เราอยู่บรรยากาศที่
โอ้ โอ้ไลฟ์สดเลย
ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นคืออุบัติเหตุนะครับ
อืม
เป็นรถทัวร์จากจังหวัด สงขลามาเที่ยวนะครับมาท่องเที่ยว เมื่อคืนนี้ก็นอนที่จังหวัดมุกดาหารก็เลาะเที่ยวมาเรื่อยนะครับขึ้นเขา
อืม
ที่บ้านกวนบุญลงมาตัวนี้ก็จะไปที่อำเภอเต่างอยไปไหว้พญาเต่างอยนะครับ นี่คือกำหนดการนะครับพอมาถึงตัวนี้ถนนเขาเรียกว่า
ไปเข้าไป
หักหักศอก
หักศอกสไลด์โค้งด้วยครับตรงนี้
มันเลี้ยวไม่ทัน
ทีนี้เราไม่ชินถนนครับก็เรียกไม่ชินถนน ก็เลยหักไม่ทันก็จำเป็นมันก็เสียหลักนะครับ
อืม ต้นไม้เนี่ยหักประมาณสองต้นน่ะ
ก็ดีใจ
ดีนะมีต้นไม้นะ
คือเท่าที่ทราบไม่มีใครเสียชีวิตนะท่านผู้ชม
ถ้าไม่มีต้นไม้เนี่ยไปเลย โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ
เกี่ยวนะครับเขามาย่ำใดก็อู้
อ่ะ ท้ายนี้นะครับขับรถอย่าประมาทนะครับขับรถอย่าประมาท โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม